มีชายคนหนึ่งถูกวิญญาณของบรรพบุรุษของภรรยาเข้าสิงโดยไม่รู้ตัวมาก่อน เพราะชายคนนี้เวลาเมามักจะทำร้ายร่างกายและดุด่าว่ากล่าวลามปามไปจนถึงบรรพบุรุษและบุพการีของภรรยา จนในที่สุดภรรยาของเขาก็ทนทุกข์ทรมานต่อไปไม่ไหว ในคืนหนึ่ง สามีเมากลับมาอย่างหนัก เรียกให้ภรรยามาหาข้าวให้กิน แต่ในวันนั้นภรรยาไม่สบาย จึงกินยาแล้วเข้านอนแต่หัวค่ำจึงตื่นขึ้นมาช้าทำให้สามีไม่พอใจ มัวทำอะไรอยู่ เรียกตั้งนานแล้ว หูแตกหรือไง วันนี้ฉันไม่สบาย กินยาแล้วก็ง่วงนอน ไม่ต้องมาทำสำออย ไปหาข้าวมากินเร็วๆ หิวจะตายอยู่แล้ว อย่าหาเรื่องเจ็บตัว ไม่อยากออกแรง ค่ะ ค่ะ ขณะที่ภรรยากำลังยกกับข้าวมาวางที่โต๊ะ แต่ก็ยังไม่ทันถึงโต๊ะ เธอก็ทำชามหลุดมือหกกระจายเต็มพื้น ทำให้สามีโมโหขึ้นมาทันที เดินเข้าไปหาภรรยาหมายจะเข้าไปทำร้าย ถูกด่าแค่นี้ต้องแกล้งเทกับข้าวทิ้ง รู้ก็รู้อยู่ว่าคนกำลังหิว อยากลองดีใช่ไหม ก็ได้ถ้าต้องการ ไม่ใช่ไม่ใช่จ้า ฉันไม่สบายไม่มีแรง ชามมันเลยหลุดมือ ไม่ได้คิดที่จะแกล้งเลย ฉันขอโทษ เดี๋ยวจะทำให้ใหม่นะ ไม่ต้อง ไม่กงไม่กินมันแล้ว แต่แกจะต้องได้กินลำแข้งแน่ๆ ว่าแล้วสามีก็เข้าไปเตะแล้วตบตีอย่างรุนแรง จนเธอต้องยกมือไหว้ร้องขอชีวิต แต่สามีก็ไม่สนใจ เตะต่อยอย่างไม่ยั้งมือ แล้วยังด่าพ่อแม่และบรรพบุรุษของภรรยาอย่างรุนแรงและหยาบคาย จนเธอทนไม่ไหว จึงหยิบช้อนส้อมแทงที่หน้าแข้งของสามี โอ้ย แก แกเก่งนักใช่ไหม สามีใช้มือดึงช้อนส้อมที่ปักคาอยู่บนหน้าแข้งด้วยความเจ็บปวดแล้วขว้างทิ้ง จากนั้นก็เดินปรี่เข้าไปหาภรรยาที่ไร้เรี่ยวแรงนั่งกองอยู่กับพื้น เขาใช้มือจิกผมของภรรยาให้ยืนขึ้น ทำให้ภรรยาต้องพยายามลุกขึ้นยืน ทั้งๆที่แทบจะไม่มีแรง เพราะถ้าไม่ยืนเธอก็จะยิ่งเจ็บปวด สามีกำหมัดเอื้อมจะชกที่หน้าของภรรยา แต่เธอใช้มือทั้งสองข้างจับเอาไว้ทัน ทำให้สามีโมโหมากยิ่งขึ้น ไหน แกบอกว่าไม่สบาย บังอาจโกหก ตอนนี้แกมีสองคดีแล้วนะ จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้จะช่วยย้ำเตือนให้ สามีกระชากผมของเธออย่างรุนแรง ทำให้กัญญาต้องเซถลาไปตามแรงกระชากด้วย คดีที่หนึ่งแกเทกับข้าวทิ้ง คดีที่สองแกเอาช้อนส้อมมาแทงหน้าแข้งของสามีสุดที่รัก จำได้ไหม ถ้ายังจำไม่ได้ก็จะช่วยฟื้นความจำให้ คราวนี้เธอหลบไม่ทัน โดนต่อยเข้าไปเต็มหน้า ทำให้เธอกระเด็นหลุดไปจากมือของสามี ลงไปนอนฟุบแน่นนิ่งอยู่ที่พื้น ร่างของเธอไม่ขยับเลย สามีเดินมาแล้วใช้เท้าเขี่ยที่ร่างของเธอ แต่เธอก็ยังอยู่เหมือนเดิม สำออยดีนัก สมน้ำหน้า อยากอวดเก่งดีนัก เขาเตะเธอซ้ำไปอีกถึงสองครั้ง แล้วถ่มน้ำลายลงไปบนร่างของเธอ จากนั้นจึงเดินเข้าห้องไปนอน สาเหตุที่สามีชอบด่าพ่อแม่และญาติพี่น้องของเธอก็เพราะ แต่ก่อนสามีของเธอเรียนจบแค่ชั้นมัธยม แล้วก็ทำงานได้เงินเดือนน้อยทำให้ทุกคนต่างพูดจาดูถูก แต่ในภายหลังสามีของเธอก็ได้พยายามหาเวลาบ้างหลังจากการทำงาน เรียนต่อจนจบปริญญาโท และได้ทำงานในบริษัทแห่งใหม่ ซึ่งเงินเดือนสูงมากทำให้ทุกคนที่เคยพูดจาดูถูกเหยียดหยามเอาไว้ เข้ามาพี่นอกพี่เทากับเขา เปลี่ยนแปลงอย่างกับแน่มือเป็นหลังมือ สิ่งเหล่านี้ทำให้ทุกครั้งที่สามีเมา มักจะพูดจาด่าว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย แล้วยังบอกอีกว่า พ่อแม่และญาติของเธอเป็นคนปลิ้นปล้อน โกหกตอแหล ชอบดูถูกคนที่ต่ำกว่า นับถือแต่คนแต่คนที่มีเงินเท่านั้น แต่คนที่ถูกลงโทษและต้องรองรับอารมณ์เครียดแค้นเกลียดชังของสามี ก็คือภรรยา ทุกๆคนก็รู้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งด้วย เพราะครอบครัวของเธอได้รับเงินจุนเจือจากสามี เนื่องจากเมื่อหลายปีก่อน ครอบครัวเธอทำธุรกิจแต่ไม่ประสบผลสำเร็จทำให้ฐานะทางการเงินต้องฝืดเคือง เธอจึงได้มาพูดขอร้องให้สามีช่วยครอบครัวของเธอด้วย สามีก็ยอมช่วยโดยดี ในตอนแรกเธอก็ดีใจมากที่ครอบครัวจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แต่พอเวลาผ่านไปได้ไม่กี่เดือน เธอก็เพิ่งรู้ว่าผิด ว่าสิ่งที่สามีทำให้นั้นไม่ใช่ทำด้วยความเห็นใจหรือหวังดี แต่ทำเพื่อความสะใจ เพราะครั้งหนึ่งที่ครอบครัวของเธอเคยดูถูกเหยียดหยามสามีเธอเอาไว้มาก และนี่คือแผนการแก้แค้นของสามีเธอ สามีเธอเข้านอนหลับไปนานแล้ว แต่ภรรยาเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด ระบมไปหมดทั้งตัว เธอค่อยๆพยุงตัวขึ้นมานั่งที่เก้าอี้ ถ้าเราอยู่ต่อไปก็เหมือนกับตายทั้งเป็น แต่ถ้าเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็จะพ้นความทุกข์ทรมานสักที ในดึกคืนนั้น เธอก็พ้นจากความทุกข์จริงๆ ด้วยการผูกคออยู่ในห้องครัว เพราะเธอตั้งใจที่จะให้สามีเห็นในตอนเช้า วันนี้สามีของเธอตื่นขึ้นมาแต่เช้าด้วยความหิว เพราะเมื่อคืนไม่ได้กินข้าว จึงเดินเข้ามาในครัวทั้งที่ยังงัวเงียอยู่ แต่ทันใดนั้นเองก็ต้องยืนผงะตาค้าง เห็นร่างของภรรยาแขวนอยู่กับเชือกที่ห้อยลงมาจากเพดาน แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลย มีแต่เพียงความตกใจเท่านั้นเอง เขาได้ส่งข่าวให้ทางบ้านของภรรยาทราบ ซึ่งทุกคนต่างก็เสียใจในการจากไปของเธอ แต่บางคนก็บอกว่า ดีแล้วล่ะ จะได้พ้นทุกข์พ้นทรมาน จะได้สบายสักที ทรมานมานานแล้ว คราวนี้ครอบครัวของเราก็คงลำบากแน่ เขาคงไม่ให้เงินเราแล้ว แต่ก็ดี ไม่เอาเงินของมัน มันก็จะได้เลิกเหยียดหยามพวกเราสักที เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากขึ้น เราก็ทนกับมันมานานแล้วเหมือนกัน หลังจากที่ภรรยาเสียแล้ว ทั้งสองครอบครัวก็เหินห่างกันไป และที่สำคัญ คุณยายของภรรยาที่เคยเลี้ยงเธอมา รักและเอ็นดูเธอมาตั้งแต่เด็กเล็ก พอรู้ว่าหลานสาวจากไปก็เศร้าโศกเสียใจมาก ไม่ทานอาหาร ในเวลาไม่นานคุณยายก็เสียชีวิต ยิ่งทำให้ครอบครัวของเธอเศร้าโศกเพิ่มขึ้นไปอีก ทำให้ญาติบางคนเกิดความเครียดแค้นสามีมาก ที่เป็นต้นเหตุทำให้คนในครอบครัวต้องมาตายถึงสองคน เจ็บใจนัก มันเป็นคนเลวกลับอยู่สุขสบาย แต่คนดีๆ กลับต้องมาตายถึงสองคน ฉันขอสาปแช่งมัน ให้มีแต่ความทุกข์ทรมาน เหมือนกับที่มันทำกับพวกเราไว้ จริงด้วย ขอให้มันทุกข์ทรมานมากกว่าพวกเรา ขอให้ชีวิตของมันไม่มีความสุข ขอสาปแช่งให้ชีวิตหน้าที่การงานของมันตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ชีวิตของชายคนนั้น หลังจากที่ภรรยาได้จากเขาไปแล้ว หลังเลิกงาน เขาก็จะกินเหล้าเมามาอยู่ทุกวัน บางวันก็ตื่นสาย บางวันก็ตื่นไปทำงานไม่ไหว จนต้องหยุดงานอยู่เรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็ถูกลดตำแหน่งและลดเงินเดือน ยิ่งทำให้เขาคิดมาก กินเหล้ามากขึ้น หน้าที่การงานตกต่ำ แล้วยังมีเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นกับเขาคือ ทุกครั้งที่เขาเมาจะต้องทำร้ายร่างกายคนอื่น และมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากเดิมมาก บางครั้งก็มีเรื่องจนต้องถูกตำรวจจับก็มี เช่นเดียวกันในคืนนี้ หลังจากที่เขากินเหล้าเสร็จกำลังเดินออกจากร้านเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ ได้เดินสวนกับชายวัยกลางคน แล้วก็เดินชนกันจนบุหรี่ที่คีบอยู่ในมือหล่นออกจากมือ จึงทำให้เขาโกรธมาก จึงใช้ขวดเหล้าที่อยู่ในมือฟาดลงบนหัวของชายวัยกลางคน หัวแตก ล้มลงไปกองอยู่บนถนน พอตำรวจมาเห็น จึงทำให้เขาต้องถูกจับโทษข้อทำร้ายร่างกาย และในขณะที่ตำรวจเข้าจับกลุ่ม เขาก็ยังทำร้ายตำรวจ จึงโดนข้อหาขัดขืนเจ้าหน้าที่พนักงานเข้าไปอีกคดีทำให้เขาต้องติดคุกอยู่หลายวันซ้ำร้ายยังถูกพักงานอีกสองอาทิตย์ ยิ่งทำให้เขาโกรธและอารมณ์เสียมากเข้าไปอีกไม่น้อย ในวันนี้เขารู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน พอมาถึงบ้านก็นึกอยากจะอาบน้ำให้สบายตัว พออาบน้ำเสร็จก็เดินไปส่องกระจก ทันใดนั้นเองก็ต้องตาสว่างเบิกโพลง เพราะเห็นมีร่างของหญิงชราซ้อนอยู่ในตัวเขา ทำให้เขาต้องขยี้ตาหลายครั้ง คิดว่าตาฝาดไปเอง แต่ร่างของหญิงชราก็ยังอยู่ จึงใช้มือเช็ดกระจกไปมาหลายครั้ง เพื่อกระจกจะมัว แต่พอหยุดเช็ด ร่างของหญิงชราก็ยังอยู่ เฮ้ย อะไรกันวะ ออกไป ออกไป ออกไปให้พ้น เขาตะโกนใส่หญิงชราให้ออกไปจากตัวเขา จนเขาเริ่มเหนื่อย ร่างของหญิงชรานั้นก็หายไป มันอะไรกันนักกันหนาแก คนยิ่งกำลังเหนื่อยๆอยู่ด้วย มาทำให้อารมณ์เสียอีก คิดว่าจะกลัวเหรอ ไม่มีทางซะละเขาไม่ได้มีความกลัวร่างของหญิงชราร่างนั้นเลย เพียงแต่เขาสงสัยว่าหญิงชรานั้นเป็นใคร เหมือนเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อน คุ้นๆ แต่นึกไม่ออก ช่างมันเถอะอย่ามาให้เห็นอีกก็แล้วกัน แล้วเขาก็เคลิ้มหลับไปได้สักครู่ ก็ฝันเห็นหญิงชราคนนั้นเข้ามายืนจ้องหน้าและพูดว่า ทำไมต้องเป็นคนใจร้ายใจดำ ทำคนไม่มีทางสู้ ฉันขอสาปแช่งแก ไม่ให้มีวันเจริญ ให้มีชีวิตอยู่อย่างทรมานทรกรรมไปตลอดชีวิต ตายไปก็ขอให้เป็นดวงวิญญาณพเนจร ไม่มีที่สิงสถิตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เขาต้องตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความหงุดหงิด แต่พอเขาลืมตาขึ้นมา ก็เห็นหญิงชราคนเดิมกำลังเดินเข้ามาสิงในตัวเขา แล้วเขาก็หลับไป หลังจากวันนั้นแล้ว หญิงชราก็สิงอยู่ในตัวเขาตลอดเวลาทำให้ชีวิตของเขาเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี เขากินเหล้ามากขึ้นกว่าเดิม แม้แต่ในเวลาทำงาน เพื่อนฝูงที่เคยสนิทสนม ทุกคนต่างก็ตีตัวออกห่างจนไม่มีใครคบด้วย บ่อยครั้งที่เขาเมาแล้วทิ้งงานไว้ให้เพื่อนๆต้องทำแทน จนทุกคนต้องส่ายหน้ากันทุกคน พอเมาแล้วก็ชอบหาเรื่องคนอื่นทุกครั้ง ซึ่งมีครั้งหนึ่งร้ายแรง จนทำให้เขาต้องติดคุกอยู่หลายปี คือหลังจากเลิกงาน เขาก็รีบออกไปกินเหล้าตามปกติ ในขณะที่เขากำลังนั่งกินอย่างสบายอารมณ์ มีวัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังเมาเดินเข้ามาหาเรื่องเขา เฮ้ย แก่แล้วก็กลับบ้านไปนอนได้แล้ว ทำเป็นวัยรุ่นไปได้ ออกมาเที่ยวกลางคืนเห็นแล้วทุเรศ ไป กลับไปได้แล้ว แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย อ้าว ลุงพูดแบบนี้ก็สวยสิ อยากมีเรื่องหรือไง จะได้จัดให้ แกมันก็ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม บังอาจมาทำปากดี วัยรุ่นคนนั้นต่อยเขาคว่ำลงไปกับพื้น เขานั่งมึนงงอยู่สักครู่ เป็นจังหวะที่วัยรุ่นคนนั้นหันหลัง เขาจึงรีบลุกขึ้นคว้าขวดเบียร์ทีลงบนหัวจนเลือดแตก แล้วใช้ขวดที่อยู่ในมือที่แตกเป็นปากฉลาม แทงเข้าไปที่อกข้างซ้ายตรงหัวใจพอดี วัยรุ่นคนร้ายคนนั้นไม่มีโอกาสป้องกันตัวเองเลย วัยรุ่นคนนั้นจ้องมองเขาตาค้าง แล้วล้มลงไปนอนจมกองเลือดด้วยความตกใจ ในสภาพของวัยรุ่นคนนั้นที่ขวดยังปักคาอยู่อก เขากำลังจะก้าวขาวิ่งหนี แต่ก็สายเกินไป ผู้คนในร้านกรูเข้ามาจับตัวเขาเอาไว้แน่น ใครก็ได้ โทรเรียกตำรวจเร็ว เอ้า ช่วยกันจับตัวไว้ มันเป็นฆาตกรฆ่าคนตาย ใช่ใช่ ไอ้ฆาตกรฆ่าคนตาย แต่แกเอ้ย ต้องติดคุกหัวโตแน่ สมน้ำหน้า คดีฆ่าคนตายทำให้เขาต้องติดคุกถึงสิบปี
ระหว่างที่เขาอยู่ในคุก มีแต่ความทุกข์ความลำบาก การขาดอิสรภาพทำให้เขาคิดได้ว่า หากพ้นโทษออกไป เขาจะกลับตัวเป็นคนใหม่ เลิกกินเหล้าตั้งหน้าตั้งตาขยันทำมาหากิน เพื่อต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราจะต้องทำให้ได้ หลังจากนั้นอีกประมาณสองปี เขาก็พ้นโทษออกมาจากคุก เขารู้สึกว่าโลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไปมาก จริงสิ โลกของเราเราอยู่แต่ในคุกตั้งสิบปี มันก็คงไม่แปลกหรอก หากโลกภายนอกจะต้องเปลี่ยนไปบ้าง เราก็คงต้องกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน ขณะนี้เขากำลังยืนอยู่หน้าบ้านของเขาเองที่มีแต่ความทรุดโทรม ราวกับเป็นบ้านร้างไม่เคยมีผู้คนอยู่มาก่อน แต่มันก็สมควรอยู่หรอก เพราะเขาเองก็ไม่ได้อยู่บ้านมาตั้งสิบปีแล้ว อยู่ไปก่อนก็แล้วกัน พักให้หายเหนื่อยแล้วค่อยทำความสะอาด ในขณะที่เขากำลังจะเดินเข้าบ้าน หญิงชราคนเดิมก็เข้าสิงเขาอีกแล้ว โดยที่เขาเองก็ไม่ได้รู้ตัวแม้แต่น้อยเลย ทำให้ความคิดของเขาเปลี่ยนทันที เปรี้ยวปากไปหาเหล้ากินก่อนดีกว่า ไม่ได้กินมาตั้งสิบปี บ้านมันก็ไม่ได้หนีไปไหน เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้ เขากลับมาถึงบ้านในตอนดึก แล้วก็เข้านอนไปบนขี้ฝุ่นที่หนาเตอะอย่างไม่รู้สึกอะไรเลย เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนบ่าย โอ้โห บ้านมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย พรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกัน อาบน้ำก่อนแล้วค่อยออกไปหาข้าวกิน ก่อนที่จะติดคุก เขามีเงินเก็บอยู่เล็กน้อย ในช่วงนี้จึงพอที่จะมีเงินให้เหลือใช้อยู่บ้าง เงินใกล้หมดแล้ว คงต้องรีบออกไปหางานอีกด้วย ถ้าจะกลับไปที่เก่าก็คงจะไม่ได้แล้ว เราจะทำงานอะไรดี อายุก็มากขึ้นแล้วด้วย เรี่ยวแรงก็ถดถอยไปมาก เอาไว้ก่อนแล้วกัน หาข้าวกินก่อนดีกว่า เอาท้องให้อิ่มไว้ก่อน พอกินข้าวเสร็จ เขาก็สั่งเบียร์มากินต่อ โดยไม่สนใจเลยว่าจะต้องไปหางานทำ จนดึกเขาถึงได้กลับเข้าบ้าน ตั้งแต่เขาออกมาจากคุก หญิงชราคนนั้นก็สิงอยู่ในตัวเขาตลอดเวลา และตอนนี้หญิงชรากำลังจะทำให้ชีวิตของเขากลับไปสู่ความเลวร้ายอีกครั้ง เหมือนที่เคยเป็นมาแล้ว เหมือนกับที่หญิงชราเคยพูดเอาไว้ว่า ชีวิตของแกจะต้องพบกับความหายนะ เวลาผ่านไปหลายเดือน เขาก็ยังไม่ได้เริ่มชีวิตใหม่ งานก็ยังไม่ได้หาทำ บ้านช่องก็ปล่อยให้รกร้างอยู่เหมือนเดิม เงินก็กำลังจะหมด ร่างกายก็ทรุดโทรมเหมือนซากศพเดินได้ เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็มีแต่ความสกปรก ราวกับไม่เคยผ่านการชักรีดมาก่อน ตอนนี้บ้านของเขาก็ถูกตัดไฟไปแล้ว เพราะไม่ยอมจ่ายค่าไฟมาหลายเดือนแล้ว และในไม่ช้า น้ำก็คงจะต้องถูกตัดไปด้วย เวลากลางคืนเขาจึงต้องใช้ตะเกียง ขณะที่เขาอาบน้ำเสร็จแล้วเดินไปส่องกระจก จึงได้เห็นร่างของหญิงชราคนเดิมอยู่ในตัวเขาอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้ตกใจอะไร คิดแต่เพียงว่า ความมืดคงทำให้สายตาของเราเพี้ยนไปเอง นอนดีกว่า ขณะที่เขากำลังหลับอย่างสบาย ได้ฝันถึงหญิงชราคนเดิมพูดกับเขาว่า ครั้งนี้จะเป็นวาระสุดท้ายของแก แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกได้ทำไว้กับหลานสาวสุดที่รักของฉัน แกยังจำได้ไหม คนที่เขารักแล้วแกทำร้ายจิตใจและร่างกายจนเธอทนทรมานต่อไปไม่ไหว จนต้องมาฆ่าตัวตายเพื่อหนีสามีชั่วร้ายอย่างแก แล้วแกยังทำให้ฉันต้องตรอมใจตายตามหลานสาวของฉันไปด้วยอีกคน ตอนนี้ชีวิตของแกเท่ากับฆ่าคนตายไปแล้วถึงสามคนจริงไหม ไอ้ฆาตกร จากนี้ไปชีวิตแกจะมีแต่ความลำบาก ความทรมาน แกหนีไม่พ้นแน่นอน เขาตื่นขึ้นมาอย่างหงุดหงิด อีแก่บ้า ตามจองล้างจองผลาญกันอยู่ได้ ไม่รู้จักไปผุดไปเกิด ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้า เขาคิดจะนอนต่อแต่ก็นอนไม่หลับ ตาสว่างหมดเลย ว่าจะงีบต่ออีกสักหน่อย เขาเดินไปล้างหน้าแล้วส่องกระจก แต่ก็ไม่ได้สนใจสภาพร่างกายที่ซูบผอมและทรุดโทรมเลยแม้แต่น้อย ซึ่งหากเป็นคนอื่นก็คงจะต้องตกใจ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจกับสภาพของตัวเองเลยแม้แต่น้อย ยกเว้นภาพที่เห็นอยู่ในกระจกในเวลานี้ เขาเห็นอย่างเต็มตาทั้งสองข้าง และในเวลากลางวันอย่างชัดเจนคือ ภาพของหญิงชราคนเดิมอยู่ในตัวเขา แล้วค่อยๆเดินออกมาจากตัวเขา มายืนอยู่ข้าง แล้วหันมายิ้มให้เขา แล้วเดินกลับเข้าไปสิงในตัวเขาเหมือนเดิม ใช่แล้วจำได้แล้ว ฉันจำแกได้แล้วว่าแกเป็นใคร เขาจำได้แล้วว่าหญิงชราคนนี้คือ คุณยายของภรรยาที่ฆ่าตัวตายไปแล้ว ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เริ่มมีความกังวลขึ้นมาบ้างแล้ว หรือว่าที่ผ่านมาชีวิตของเราต้องตกอับแบบนี้ คงเป็นเพราะยายแก่นนั่นแน่ ๆ เลย เราต้องหาทางกำจัดมันออกไปจากชีวิตเราให้ได้ ด้วยเหตุนี้เองทำให้เขาครุ่นคิด กลัดกลุ้ม กังวลใจอยู่กับเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว โดยที่ไม่สนใจที่จะทำอะไรเลย น้ำที่บ้านก็ถูกตัดไปแล้ว เงินก็หมด สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเดือดร้อนอะไรเลย วันๆเอาแต่คิดที่จะหาทางกำจัดหญิงชราให้ออกไปจากตัวเอง แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่ง เขาเดินไปส่องกระจก หญิงชราคนนั้นก็ออกมาจากตัวเขา แล้วยืนอยู่ข้าง หันมาส่งยิ้มให้เขาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอพูดว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของแกแล้ว เตรียมตัวไว้ได้แล้ว แกเหลือเวลาอีกไม่กี่นาที ในขณะที่หญิงชรากำลังจะกลับเข้าไปสิงในร่างของเขาเหมือนเดิม เป็นจังหวะที่เขาเหลือบไปเห็นกรรไกรที่เขาใช้ตัดผมตัวเองวางอยู่ จึงคว้าขึ้นมาหมายจะแทงหญิงชรา ประจวบเหมาะกับที่หญิงชราเข้าสิงร่างเขาได้พอดี จึงทำให้เขาใช้กรรไกรที่อยู่ในมือ ปักลงไปบนอกข้างซ้ายตรงหัวใจพอดี ทั้งร่างของหญิงชราและของตัวเอง เขามองไปที่กระจก เห็นกรรไกรปักคาอยู่ที่อกของตัวเอง แล้วหญิงชราก็เดินออกมาจากร่างของเขา แล้วก็ยิ้มให้เขาอย่างมีความสุข แล้วได้พูดออกมาว่า จบสิ้นกันสักที หมดหน้าที่ของฉันแล้ว แล้วหญิงชราคนนั้นก็หายไป เขาค่อยๆทรุดตัวลงไปนั่งอยู่ที่พื้น เขาพยายามจะดึงกรรไกรออกจากอก แต่ก็ไม่มีแรง ในที่สุดเขาก็สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น เวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ วัน เพื่อนบ้านที่อยู่ติดติดๆกันได้กลิ่นเหม็นเน่า จึงถือวิสาสะเปิดบ้านเขาไปดู ก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น ข่าวการตายของเขารู้ไปถึงญาติญาติของภรรยาเขา ไม่ได้ทำให้ใครแม้แต่คนเดียวรู้สึกเสียใจเลย มีแต่คำวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานา
นี่แหละเวรกรรมทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวดจนต้องฆ่าตัวตาย แล้วตัวเองก็ต้องมาฆ่าตัวตายเหมือนกัน สมควรแล้วล่ะ ในที่สุดเขาก็ต้องชดใช้กรรมที่ได้ทำเอาไว้ ทุกคนต่างก็คิดว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่จริงๆแล้วทุกคนคิดผิด เพราะเขาตั้งใจที่จะฆ่าและกำจัดหญิงชราที่เป็นคุณยายของภรรยาเขามากกว่า แต่ไม่มีใครรู้และตัวเขาเองก็ลืมไปว่า คุณยายเป็นเพียงแค่ดวงวิญญาณที่มาจองเวรเขาเท่านั้น การที่เขาใช้กรรไกรแทงคุณยายจึงไม่มีผลอะไร มีแต่เขาเท่านั้นที่ได้รับผลในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เอง ในบางคืน ผู้คนในละแวกนั้นจะได้ยินเสียงของผู้ชายแว่วมาให้ได้ยินเป็นบางครั้งบางคราวว่า ยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย